สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทำงานเชิงรุก เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ดูแลเรื่องความสะอาด ไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่อต้อนรับนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะรัฐมนตรี ที่จะเดินทางมาเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหารประจำทุกสัปดาห์ โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงาน ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูล รองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 โรงเรียน และ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยการประชุมได้จัดให้มีการประชุมในทุกสัปดาห์ เพื่อร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่และอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน รวมทั้งโครงการต่างๆ ที่ได้วางแผนไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมที่หน่วยงานต่างๆ ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการนำเสนอให้กับผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ ให้ดูแลควบคุมการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้โครงการต่างๆ ตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด รวมทั้งการดำเนินการต้องกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ที่ดำเนินโครงการต่างๆ น้อยที่สุด พร้อมกันนี้ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดูแลในเรื่องของความสะอาดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี หลังจากที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดลพบุรี ในการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการทำความสะอาด ตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณถนนนารายณ์มหาราชทั้งขาเข้าและขาออก รวมทั้งในเส้นทางที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี พร้อมคณะรัฐมนตรีที่ติดตามเดินทางผ่าน เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวเน้นย้ำฝากถึงพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีทุกคน ต้องเป็นเจ้าภาพและเจ้าบ้านที่ดี โดยเริ่มที่ตัวเราในเบื้องต้น คือเรื่องของการทำความสะอาดของหน้าบ้าน หากมีขยะหรือไม่สะอาดเรียบร้อย ก็ขอให้ช่วยกันดูแล ถึงแม้จะเป็นถนนหรือเป็นทางสาธารณะ แต่ถ้าอยู่ตรงหน้าบ้านของตนเอง ก็ขอความกรุณาให้ช่วยเสียสละในการทำความสะอาด โดยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อจะทำให้หน้าบ้านของเราน่ามอง น่าอยู่ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆ ที่เราทุกคนทำได้ ในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ และเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำบริเวณสี่แยกเซ่งเฮง หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีการชำรุดของฝาท่อระบายน้ำ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบหมายให้นางเบญจนุช รัตนมณี ผู้อำนวยการสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำบริเวณสี่แยกเซ่งเฮง พร้อมตรวจสอบความเรียบร้อยและความปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน และประชาชนที่เดินสัญจรไปมาในบริเวณดังกล่าวค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการแก้ไขให้มีความคงทนแข็งแรง หลังจากที่นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้รับรายงานและได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนทั้งสายตรง และผ่านช่องทางสื่อโซเชียล จึงได้ดำเนินการให้สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ไปดำเนินการแก้ไข ซ่อมแซม ฝาท่อระบายน้ำ และแก้ไขตัวหนอนทางเท้าในบริเวณดังกล่าว ให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ และมีความแข็งแรงปลอดภัย โดยในขณะนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ออกสำรวจฝาท่อระบายน้ำและตัวหนอนทางเท้า ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี หากพบว่าชำรุดให้เปลี่ยนทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนและประชาชน นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ดำเนินการตัดหญ้าที่ขึ้นบนฟุตบาท ถนนนารายณ์มหาราชทั้งขาเข้าและขาออก เพื่อให้เกิดความสวยงาม เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ด้วยค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี นำอุปกรณ์ตัดหญ้าออกดำเนินการตัดหญ้าที่ขึ้นบนฟุตบาท บริเวณถนนนารายณ์มหาราช เพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ด้วยค่ะ ประกอบกับจังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองลพบุรี ดูแลเรื่องของความสะอาดในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เนื่องจากในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งเป็นวันเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ทางจังหวัดลพบุรีได้เรียนเชิญนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธี ซึ่งจะผ่านในหลายเส้นทางในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เร่งดำเนินการเรื่องของความสะอาด เพื่อเตรียมความพร้อมในการต้อนรับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ค่ะ ทั้งนี้ยังเป็นการดำเนินการด้านการปรับปรุงภูมิทัศน์ ซึ่งนอกจากนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เน้นย้ำเรื่องความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่ โดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ตัดหญ้า ตัดกิ่งไม้ ปรับภูมิทัศน์บริเวณเกาะกลางถนนสายหลัก และสวนสาธารณะ เพื่อความสวยงามสะอาดตาค่ะ ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์ และยังเป็นหนึ่งในภารกิจ ภายใต้นโยบายการบริหารงานของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ได้แถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรี คือการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยได้มีการบูรณาการร่วมกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ออกสำรวจพื้นที่รับผิดชอบ ว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้าขยะมูลฝอย ที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงาม ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเทศบาลเมืองลพบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าไปดำเนินการในทันที เพื่อให้ถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเส้นทาง มีความสะอาดสวยงาม เพื่อให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับผู้ที่สัญจรไปมา โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ยึดถือและปฏิบัติตามในการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ซึ่งถือว่าเปรียบเสมือนบ้านของตนเอง พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือน แล้วรู้สึกประทับใจกับการเห็นในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงามน่ามองอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีต้องขออภัยหากไม่ได้รับความสะดวกในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ และขอความร่วมมือขับรถด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ